ไนตรัสมาเต็ม เครื่องยนต์มาเต็ม ZX10 มาอยู่ในเวฟ
<laughs> ครับ
ชื่อจานอบต
ครับสร้างซ่องใบในประเทศไทยครับ
สลักปีด้วยนะฮะ
ครับ
ปี 2020 เดือน
ก็ ครับ
7 วันที่ 16 วันหวยออกพอดี
ท่อแดงใส่สี่ครับ
ครับผม
ทั้งคอท่อทั้งปลายท่อทั้งใบเลยครับ
สวัสดีครับ เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับ ไม่ต้องสงสัยผมกำลังเดินเข้ามาในเฟรมนี้ครับ
สวัสดีครับเพชรครับ
เราเจอกันอีกรอบ
ใช่ครับ
วันนี้มาที่ประจวบรอบนี้ไม่ได้อยู่ที่อู่ช่างก๊อฟแต่เป็นอู่ของช่าง
ครับ ครับ เอ๊ะครับ
เอ๊ะโอเคครับเอิร์ธรถคันนี้เป็นรถเงินแสน
ใช่ครับ
หลายแสนด้วยต้องพูดอย่างนั้นป่ะ
ครับ คันเดียวที่มีครับที่ทำทรงนี้ไว้ครับ
ไอ้นี่คือทรงประกวด
ใช่ครับ
แต่ขอบอกว่าเครื่องข้างในคือจรวดความเร็ว สเต็ปบอกเลยว่าลูกใหญ่มากไม่ใช่59ไม่ใช่60แน่นอนท่านผู้ชมเป็นสเต็ปลูกอะไรนั้นเดี๋ยวเราได้ชมในรายการแน่นอนเอิร์ธ
ครับ
ประจวบไม่หมูใช่ไหม
ก็ให้ดูกันเอาเองครับ
น่า
<laughs> ครับครับ
เขาเหลือท่านผู้ชมเขาเหลือปล่อยกู้ไหม
ไม่ปล่อยครับ
ไปชมรถคันนี้กันเลยครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
คุณดูเหอะ เอิร์ธ
ครับ
คันนี้กี่แสน
คร่าวๆเลย200,000ถึงครับ
คุณจะสุดไปไหนครับเนี่ยอะไรจะต้องสุดขนาดนั้น
มีคือมีปมนิดหน่อยครับตอนเด็กๆไงพี่เคยมีอยู่คันหนึ่งครับแต่ว่า
ปมอะไรอ่ะ
จะเป็นแต่งทั่วไปพี่อะไรแบบหลักร้อยหลักพันอะไรแบบนี้ครับนี่ก็เลยว่า ถ้าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมขอทำเต็มที่พี่
เต็มที่นี่คือทุ่มกับรถเลย
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างเอิร์ธ
<laughs> เป็นปั๊มบนพี่ชุดบนกันเลยนะพี่
ครับ
มีแบมโบ้แท้ครับ
แบมโบ้แท้ด้วย
ใช่พี่
เท่าไหร่
ราคาผมไม่ขอพูดนะครับ
ราคาไม่บอกอีกแล้วนะครับ
แต่รู้ว่ามันแท้ครับ
มันแท้
ครับ
ปอกแฮน
ปอกแฮนด์เป็นมาคู่กับประกับ RM ครับ
ครับผม
RM แท้พี่แท้มือสองครับ
โอ้โห ราคาก็ไม่พูดอีกแล้ว เราแต่ของแต่งนะครับท่านผู้ชมไม่บอกราคานะครับอ่ะต่อไป
ใช่พี่ ครับ อุดปลายแฮนด์เป็นของเดโทน่าแท้ครับ
ครับผม
ครับ
แหมมันกระไรน้องไม่ถามราคาเนี่ย
<laughs> ครับ
เอาต่อไป
ชุดบนก็รัดด้วย ฟาเดย์มันเดิมพี่แล้วก็ไล่ลมเป็นของสวิตครับ
คันนี้เน้นแท้ทั้งหมดเลย
เน้นแท้ครับ
เน้นแท้เกือบทั้งหมด
เน้นแท้เกือบทั้งหมดพี่
เอ้ยเดี๋ยวอะไรวะคุ้นๆ ในตัด
ครับใช่พี่ในตัดครับเป็นฉีดโชว์ครับ
ไม่ใช่คันนี้ติดในตัดนะ
ครับ
ชัวร์นะ
ฉีดฟันโชว์ครับตามงานประกวดพี่ใช่ครับ
จริงเหรอ อันนี้ยังฉีดได้ปะ
ฉีดได้ครับ
ลองฉีดให้ดูหน่อยได้ไหมอะตอนนี้นะตอนนี้ยังได้ไหม
ได้ได้ ได้ครับ
ดูหน่อยครับ
ครับ
ถังในตัดเท่าไหร่ครับเอิร์ธ
ทางในตัด พร้อมทำมาโดนไป10,000ครับชุดนี้
สุดจริงครับท่านผู้ชมนี่ออกนี้นะฮะถ้าใครไม่เห็นนี่
ครับ
เย็นไหม
เย็นเย็นพี่ถ้าจับนานๆก็จะแสบครับ
แสบเลยเหรอ
ครับ
อย่าจับเลยดีกว่าชุดสีเอิร์ธ
เบิกแท้พี่เป็นของ ตัวหนูทดลองยาตัวแรกที่เขาทำหัวฉีดมาครับ
ว่าไปเลยโดนเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ประมาณ 8,000 ได้พี่
โอ้โห
ครับรวมสติกเกอร์ครับ
คำว่าหนูทดลองยาคือ
เป็นทดลองหัวฉีดตัวแรกของ Honda ครับที่ผลิตมา
มาเรื่อยๆเลย
ชุดล่างก็จานเป็นของจานอบตครับ เขาชื่อจานอบตพี่
พี่ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย มันลักษณะแบบไหนแปลกด้วยครับท่านผู้ชม
เป็นเจ้าของจานใบนี้เขาทำขึ้นมาที่ผมซื้อต่อเข้ามาเขาบอกว่าสร้าง2 ใบในประเทศไทยครับ
ณเวลานี้
ใช่ครับที่เป็นแบบนี้ครับผมไม่มั่นใจแต่เขาบอกมาแบบนี้ครับผมถามเขามา
เชื่อได้ปะ มีสลักด้วยนะครับ
เขาจะเขียนว่า limited ครับ
โอ้โหอบต
ครับ
limited
ใช่ครับ
<laughs> สลักปีด้วยนะฮะ
ครับก็
ปี 2020 เดือน
ครับ
7 วันที่ 16 วันหวยออกพอดี
ไปขอเขาขึ้นงานเขาไม่ขึ้นให้ครับแต่เขาบอกเห็นพี่คนนี้ขายอยู่เขาก็เลยให้ลองไปคุยครับ
เอิร์ดราคาเท่าไหร่
เกือบหมื่นครับ ครับ
ขนลุก
ครับ
โอ้โห
<laughs> มันเป็นมือสองนะพี่ไม่ใช่มือหนึ่งครับ
อันนี้มือสองด้วยเกือบหมื่น
ครับ
โห แล้วโครงสร้างของจานดิสรูปทรงแปลกมากท่านผู้ชม
ใช่ครับพอดี
แปลกมาก
ผมไปตามมาในเพจรถ125นะพี่แต่เขาไม่ได้ขายนะตอนแรกครับคือผมชอบคือผมก็หามาเรื่อยๆจนเจอครับก็เลยได้มาเป็นแบบนี้เลยพี่
แล้วหมุดแปลกนะ
แปลกๆครับ
หมุดแปลกมากท่านผู้ชม
ครับ
นี่เห็นไหม จานอบตตัว Limited Edition มือสองราคาเกือบหมื่น
ครับ
แล้วมันเป็นจานแผ่นเหล็ก หนามาก
ใช่ครับ
โอ้โห เอาว่าไปเหล็กแท้แน่นอนนะเนาะ
ใช่ครับแล้วก
ปั๊ม
็ปั๊ม81ตัวเก่าพี่
แท้
แท้ครับ
ราคาตอนนี้งานแรเลยมั้งเนี่ย
ก็แรงอยู่ครับแต่ก็เมื่อก่อนน่าจะแรงกว่าพี่ที่ได้มาก็แพงอยู่ครับ
เอาเรื่อง ครับ ครับเปล่าปลดไหม
วาปลดพี่เป็นของสวิต
ครับผม
หัวเป็นของช่างอิสระยาครับ
โอเค
ครับน็อตเลด
น็อตเหล็กก็สวยไปอีกแบบนะครับอันนี้น็อตหัวอะไรครับเขาเรียก
ใช่ครับ อ่าเขาเรียกหัวสนามครับผมไม่รู้นะ
หัว
ครับผม
เพราะไม่ค่อยเห็นจริงๆไม่ค่อยเห็นจริงๆครับผมขอเป็น
ใช่ครับ เรียกตามเขาผมก็แบบนั้นแหละครับ
DID
เดดีครับเป็นปีใหม่พี่
ครับ ครับผม
ครับไม่ใช่ปีเก่าครับ
ใกล้สิ้นปีแล้วเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ใกล้ปีใหม่
ยางเป็น
แฮ่ไม่โกหกไม่เล่นมุกด้วย <laughs> ยาง
<laughs>
60/8 /90 80
ครับ60 80ครับ
โอ้ดอกยางยังเหลือๆไม่ได้วิ่งเลยครับคันนี้
ไม่วิ่งครับ
แค่เข็นลงเข้าสนามอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับ
เป็นยางหน้าใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
ให้มันดูเข้าทรงกับรถอะนะเอิร์ธนะ
ใช่ครับ
มาไล่มาเรื่อยๆฝั่งนี้เลยครับโอ้โห ขอท่อ
ครับ
เชดคี
เป็นท่อแดงสายสี่ครับ
ครับผม
ทั้งคอท่อทั้งปลายท่อทั้งใบเลยครับ
เท่าไหร่เนี่ยใบเนี้ยบอกหน่อยนะคอไทเทเนียมด้วยเฮ้ย
อ่า 7,000 พี่ ครับ
จริงอะ
จริงๆพี่ครับ
นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานน่าจะเป็น งานเลเซอร์เป็นโลโก้
เป็นเพจใช่ครับเป็นเพจไทเทครับ
DS4 นะครับ
ครับ
แดงสาย 4 ใหม่จ๋าเลยครับท่านผู้ชมพักเท้าหลังนะฮะงานแลเลย
ครับ พักเท้าเป็นเดิมทำสีครับ
สวยมาก
ใส่ตัวนี้เป็นของไฮยาเต้ครับ
นี่
อันนี้ครับ
บอกเลยแม่งเสียงเล่นได้ทั้งวันกลัว
ครับ
สุดจริงโชคโอลิน
โชคโอลินแท้ครับ
ครับผม
ครับ
เออรินแท้นะครับบางคนออกเสียงเออรินนะฮะเท่าไหร่ตัวนี้
ครับใช่ใช่ ไม่พูดดีป่าพี่
เฮ้ยสักนิดอยากรู้ราคามากไม่ค่อยได้เห็นตัวนี้สักนิด
หลักหมื่นครับ
กี่หมื่น
<laughs> มันผมได้มือสองมาพี่
เท่าไหร่อย่าอำ
ถ้าเขาขายตอนนี้ก็ได้20,000หรือไม่ก็หมื่นปลายๆครับ
โอเค
ที่เขาซื้อขายกันอยู่ครับครับครับ
ตามนั้นอะ ไม่ต้องกักเอิร์ธ
ครับ
<laughs> เฮ้ยแต่ swing arm เป็นเดิมอะเอิร์ธ
<laughs> สวิงอาร์มตอนนั้นเป็นปีเนียมครับผมกลับมาเล่นของเดิม เพื่อจะให้แบบมันมองเป็นรถ เดิมๆเรียบๆอะพี่ ครับ
โอเค
ก็มี อุดน้ำมันเครื่องพี่
ครับผม
ราคาก็คงเหมือนที่รีวิวครับ
อ่ะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ของอะไร
เดโทน่าครับ
เลโทน่า
ครับ ลูกยางนี้ก็เป็นของนอกพี่
ที่ไหนเนี่ย
ไม่มั่นใจครับแต่ได้มา 1,500ครับ
โอ้โหแม่งโคตรสุด
ครับ
คือมันต้องสุดขนาดไหนว่าเอิร์ธต้องทำรถแบบเนี้ย
อืมมันต้องใจชอบและรักจริงๆพี่
เจ็บนะเว้ยสายประกวดจริงๆ
ครับเจ็บครับมันต้องคอยเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
เพราะว่าสายประกวดมันจะเป็นอะไรมันจะ movement ตลอดเวลา
ใช่
อะไรมันจะมีอายุว่าช่วงหนึ่งเขาเล่นแบบนี้
ครับใช่
พออีกไม่กี่เดือนเขาจะเปลี่ยนไปเล่นอีกแบบหนึ่ง
ครับผมมี spare ไปอีกชุดหนึ่งนะครับสมมุติเขาจะไปเล่นสายไหนผมก็จะเปลี่ยนไปให้ครับ <laughs> เพราะผมโดนมาแล้วครับ พอจะไปงานแบบประกวดสาย clean เขาไม่เรียกสวยงามนะพี่เขาเรียกสาย clean สะอาด แต่งลงตัวอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้โหเย็ดเค
ครับ
เอ้าอะไรที่ข้ามได้พี่ข้ามนะ
ครับ
detail เล็กๆเอาออกเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินท่านผู้ชมเยอะจริงๆอ่ะมีอะไรอีกครับ
อืมล้อหลังก็ DID เหมือนกันครับ
DAD
ครับ
ยางเป็น IRC East Maidan นะครับยางสนามซะด้วยแต่ไม่ได้วิ่งหรอกฮะ
ครับ ไม่วิ่งครับ
เอาไปจอดสนามครับ
ใช่ครับก็มีวิ่งนิดหน่อยครับ
ครับ
ที่บอกว่าที่ยังไม่แท้ทั้งคันก็คือมีมือลิงครับยังไม่แท้ครับ ครับครับมีแค่นี้ครับ
เป็นงานของใครตัวนี้
น่าจะของหนุ่ยเรซซิ่งครับ
หนุ่ยเลสซิ่งก็งานแท้ของน้าหนุ่ย
ครับ อ่า
<laughs> งานแท้ของน้าหนุ่ย
ครับ
อ่ะต่อไปตรงนี้เป็น ป้ายทะเบียนนะครับเป็นของอิสระยานะครับเป็นงานไทเทเนียมแท้นะครับผม
ครับอิสระยาครับ
โอ้กันตกทำสีท่านผู้ชมใหม่จ๋าเลย
ครับ
แล้วก็มีน็อตนะครับเป็นน็อตเลดโคตรจะสวยเบาะนี้เน้นทรงเป็นทรงประมาณ
อันนี้เป็นเดิมเบิกมาแล้วก็เอามาทำใส่ขอบนิดหน่อยครับพี่
ปาดให้มันดูขอบนิดนึงเนาะปกติมันจะกลมๆอะเนาะ
ใช่ครับ นิดนึง ครับปกติเขาไม่ปาดกันพี่ครับ
คันนี้ที่ยืนนี่ประจำเลยมั้งเนี่ย
ครับ
ถ้วยที่หนึ่งนี้มาตลอดปะเนี่ย
ก็มีล่าสุดที่ทุเรียนนนท์ไม่ได้ครับรถมีรถเยอะพี่
เฮ้ย เช็ด
ครับ
เราว่าเราสุดแล้วนะ
ก็พอไปเจอหน้างานจริงไม่สุดสำหรับเขามั้งพี่
โอ้
ครับ
โหอันนี้พูดยากนะครับ <laughs> พี่พูดออกหน้าไมค์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับประมาณนี้ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ขอดูอีกฝั่งได้ไหมครับเอิร์ธ
ครับ ครับ ได้พี่
จัดเลยต่อไปครับเอิร์ธฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม
กันสะบัดเลยครับพี่
ดูรวมก่อนนะเอิร์ธโคตรหล่อเลย
ครับ
เอาจริงๆ
ครับ
ใช้งานได้จริงไหมเนี่ยเคยขับแบบไปตลาดอะไรอย่างนี้ไหม
ได้พี่ เคยขี่ไปสนามหนึ่งรอบครับสภาพนี้เลยพี่ ไปประกวด
ใช้คำว่าขี่ไปสนามหนึ่งรอบอะ แค่ขี่ไปสนามอะพี่ถามว่าไปตลาดบ้างปะเนี่ยทำคลิปทดลองสังคมดูปะ
<laughs> ครับ ครับ
เอาไปจอดไว้หน้าโลตัส
โอ้
แล้วก็ตั้งกล้องไว้แอบถ่ายไว้เงี้ยมันจะมีชิ้นไหนหายไหมอะไรเงี้ย
ไม่รู้เลยพี่ <laughs> เขาคงไม่น่าจะกล้าหยิบมั้ง
<laughs> ทดสอบสังคม
ครับ
โอ้ใหม่มากท่านผู้ชมอ่ะ
ครับ
ดูกันสะบงสะบัดเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
เป็นกันสะบัด ZX10 ครับ เป็นของ Big Bike พี่
ลิน ของ ZX10 เลย
ครับโอลินพี่ มาแปลงเป็นปรับมือครับ
อือหือ
ปกติมันจะเป็นไฟฟ้าพี่
โหราคา
ที่ว่าเชื่อมครับไม่ถึงหมื่นพี่ไม่แพงครับ
มือสอง
มือสองครับ
แต่ใหม่มากนะครับท่านผู้ชมใหม่มาก
ครับ
ZX10 มาอยู่ในเวฟ
<laughs> ครับ
ต่อไปเรือนใหม่
เรือนไม้เป็น MSX แท้ครับใช้งานได้จริงให้
อือหือเปิดหน่อยเฮิร์ต
ครับครับครับ นี่ครับ
ไม้กวาดอย่างดีใครเป็นคน ติดตั้งให้ครับตัวนี้
ช่างเลยครับช่างที่เมื่อกี้เลยพี่
ทำไมต้องเป็น MDX
มันผมว่ามันมองลื่นตาดีครับ มันไม่เยอะไม่มองไม่เยอะพี่
ความที่ว่าเป็นดิจิตอลด้วย
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับมือคลัตช์ฝั่งนี้
มือคลัตช์เป็นแท้ครับแบมโบ้
เท่าไหร่
3,700ครับ
โอเค
ครับ
เอาไม่แรงมากครับท่านผู้ชมฝั่งนี้มีอะไรไล่ไปเลยโช้คก็
ตะกร้า
ใหม่ตะกร้า
เป็นตะกร้าของเก่าเก็บของ Honda พี่เป็นสีขาวไม่ได้เอามาทำสีเองครับ
เปลี่ยนมือ
รอเวลาไม่ใช่ว่ามีแล้วเขามันไม่มีขาย ตามร้านนะพี่เหมือนต้องคอยดูแบบถึงจะ
แสดงว่าราคาแรง
แรงอยู่ครับ
เท่าไหร่
ตอนนี้เห็นเขาเล่นกัน พันปลายๆหรือ 2,000 ผมไม่แน่ใจนะครับ
จากปกตินะครับถ้าเป็นงานก๊อปนะครับท่านผู้ชมเหมือนงานตะกร้าทั่วไปของ125ก็ประมาณ 180 120ประมาณนี้ถ้างานเบิกศูนย์ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนิดนึง
ผมได้มา 1,000 ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้ราคาหลักพันนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชม
ไปเห็นมาในกลุ่มเห็นเขาโพสต์
อ่ะ
2,000 พี่
เนี่ยครับโลโก้มีเห็นไหม
ครับ มันจะดูที่โลโก้ได้ครับถ้าของใหม่ผลิตมันจะเป็นสี่เหลี่ยมครับ อันนี้มันจะมนแบบนี้พี่
เอาให้สุดครับ
ครับ
แล้วไปหยุดที่ความสุขของเราต่อไป <laughs>
<laughs> ครับ
อุดจานไฟนี่ก็เป็น
กึ่งไอ้งานน็อตเลทั่วไปพี่
ทั่วไป
ไม่ใช่นะคมครับ
คันกงคันเกียร์แล้วครับ
คันเกียร์เป็นของไทอัมครับรถไทอัม
รถตระกูลไทอัม
ใช่ครับ
เอิร์ธ นายไม่ยก ZX10 และ Triumph มันอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยน้องใส่ยังไงเนี่ยใส่กันได้หรอ
<laughs> ครับ เขาน่าจะแปลงมาให้ผมไม่รู้นะมาถึงใส่ได้เลยครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วไปสรรหายังไงเอิร์ธคอนเซปต์ของตัวเองมายังไงถึงจะต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่าไป ที่แรกผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรพี่ไปโพสต์หาในกลุ่มเขาก็ว่าเออมีอะไรแบบเนี้ยครับผมไปโพสต์หาว่าคันเกียร์ปีเนียมแท้อะไรแบบเนี้ยครับ
แล้วคนมีมาเสนอ
ครับ
เห็นราคาแล้วก็สนองเลย
<laughs>
ต่อไป โอ้โห
ขาตั้งเป็น SR แท้ครับราคาหลักพันพี่
เหมือนกัน
ครับ
อย่าบอกเลยเจ็บ
ครับใช่
ขาตั้งคู่
พี่ ขาตั้งคู่เป็นแท้เบิกชุบเอาไปชุบครับ ครับ
ใหม่หมดเลยนะครับใหม่จริงๆโอเค ใหม่มากท่านผู้ชมดู
ครับผม
ใหม่ไม่ใหม่ยังไงคลีนจริงๆแล้วก็บางโซ่ก็จะเป็น
อ่าแท้แต่ว่ามีลูกเล่นนิดหน่อยครับ
ยังไง
หลบโช้คเขาปกติเขาจะตัดกันแต่ผมส่งไปทุบครับ
อ๋อใช่
ใช่ครับ
คือโช้คอ่ะเรา Öhlins ตั้งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ก็ทำปกติอ่ะของพี่พี่ก็ตัดนะ
อืม
125แต่อันนี้ไปทุบให้มันเข้าร่องพอดีครับท่านผู้ชมเห็นไหมพอมันเข้าร่องแล้วมันจะสวยงามนะ
ใช่ครับ มองสวยครับ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะดูแลยากถ้าเกิดว่าตัดแล้วอ่ะเป็นสนิม
ใช่ใช่ครับ เป็นสนิมขึ้นมาพี่ขอบ
ครับผม โอ้โหใต้เบาะมีอะไรไหม
มีแปลงเป็นเปิดตรงนี้เลยพี่เหมือนบังลมครับตรงนี้
ตรงนี้เป็นอ๋ออุดเลย
กุญแจไม่มีแล้วครับ อุดไปเลยครับ
เงียบ
ครับมีเลกูเลต
เน้นคลีน
หนึ่งตัวครับ
ฝาถังเป็นมีเนียมนะครับแล้วก็แอบหมกเลคคูเลตนี้ใช้งานได้จริง
ครับ ได้จริงพี่
กี่บาร์ครับนะเวลานี้
สองฝามั้งครับ
2 บาร์นะฮะ
ครับ
โอเค ประมาณนี้ครับดูรวมๆรถของเอิร์ธนะครับการถ่ายทำอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับพีเอสปวดหลังหลังจากที่กลับมาจากสายชิวนะครับรถล้ม
ครับผม ครับผม อ๋อ
แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เอาลูกน้องมาด้วยครับมันยังมีอาการเจ็บระบมอยู่ฮะ
ครับผม ครับ
ไม่เต็ม 100% จริงๆเอิร์ธแต่ก็ขออภัยท่านผู้ชมขออภัยน้องเอิร์ธด้วยนะฮะถ้าเกิด EP นี้ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
เครื่องล่ะเอิร์ธนั่งเลย
อ่า
เกิดมาตั้งแต่ต้นคลิปละ
ครับ
เครื่องสเต็ป
66ชัก5พี่หัวฉีด <laughs> ครับต้องตามยุคตามสมัยนิดนึงพี่
หัวฉีดด้วย เขาเรียกอะไรวะพี่ก็เรียกไม่ผิดนี่หว่าสายประกวด
ครับ
บวกจรวดทางเรียบ ได้ปะ มัน66ชัก5เลยนะเว้ยกล่องอะไร
ครับก็เคยวิ่งอยู่เป็นกล่องแต่งทั่วไปพี่ไม่ใช่ API ครับ
ทำไมรถประกวดต้องทำให้มันสุดขนาดนั้นนะหรือเครื่องมันก็ไม่ได้วิ่งอยู่แล้วเอิร์ธก็จอดอยู่แล้วอ่ะเอิร์ธปกติสายประกวดพี่จะเห็นคอท่อแบบเล็กๆลูกเล็กๆ
ต้องเอาให้สุดใช่ ครับ ครับมันต้อง สำหรับผมมันต้องคู่กันพี่
มันไม่ได้วิ่งเลยนะเอิร์ธปีหนึ่งถึงโลไหมเอาจริง
<laughs> ครับ
<laughs> ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึง
<laughs>
ประจวบไม่หมูนะครับ ในตัดมาเต็ม เครื่องยนต์มาเต็ม อะไรมาเต็ม
ครับ
ไปภาคใต้ก็ยังไงก็มีถ้วยกลับ
ไปได้มาพี่ ไปได้มาแล้วครับ <laughs> ที่สุราษฎร์ครับ
ที่ไหน กม.18 มีที่ยืน
ใช่ครับ มีครับ
ที่ยืนคือ
<laughs> ที่หนึ่งพี่
นะ
ได้มาครับ
คู่แข่งนี้แบบเช็คแล้วเฮ้ยเอิร์ธประจวบมาหลบ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเขาเช็คกันอย่างนี้ใช่ปะ
ผมไม่รู้เลยพี่
วงการ
ผมไปผมไม่มีพวกไม่มีอะไรเลยครับ
ที่พี่รู้อ่ะวงการรถอ่ะสายประกวดพี่จะรู้เขาจะมีทีมงานเขาเช็คกัน
อ๋อ
วันนี้ของทีมนี้มานะ
ครับ
หลบดีกว่าว่ะอะไรเงี้ย
ที่ผมไปผมไม่มีเลยนะ
เอาดาบหน้าเลย
ครับไปก็ไปลองเลยพี่ผมไม่เกี่ยวว่าพวกอะไรนะครับ
ครับ
ครับ
ประมาณนี้
<laughs> ครับ
สุดๆเอ้าคันนี้ติดเครื่องได้
ได้ครับ
66ชัก5
ครับ <laughs> ครับ
ลูกใหญ่แต่สตาร์ทมือนะครับเอ้าท่านผู้ชมประมาณนี้นะ
ครับ ครับ
สักนิดแต่คุณฟังเสียงแล้วคุณรู้ดีฮะว่าเป็นยังไงฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยเอิร์ธ
ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่
Facebook TikTok
Facebook ชัยยาผู้ระยะภาษาอังกฤษพี่ TikTok ก็เอิร์ธประจวบครับพิมพ์ตรงๆเลยครับ
ครับผม ครับผมเขารู้ดีเอิร์ธประจวบเป็นใคร
ครับผม <laughs> ครับ
ที่นี่เขารู้เนาะ
ครับ
ตัดผมนี่หัวละ50 ดอลลาร์
ครับผม <laughs> ไม่ใช่พี่
50เหมือนเดิม
ครับ
ครับผมตัดผมมั้งปะเนี่ยหรือว่าทำแต่รถอย่างเดียว
ตัดไม่มีวันนี้ยังไม่ได้ตัดพี่
อ๋อวันนี้ยังไม่ได้คิวหรือไม่มีคิวที่จะตัด
ครับ ให้เขากลับไปก่อนพี่
โอเคครับผม
<laughs> ครับ
โอเค สุดจริงเอิร์ธสุดจริงท่านผู้ชม สาย clean clean มากนะฮะกล้องผมอาจจะลง detail อาจจะไม่ครบอะไรที่ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
เอิร์ธ
ครับผม
ไปแล้วนะ
ครับ